โอเคครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawmai Channel กันนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ rune พลังแฝงในเซตไอเทมของกาลีนะครับกาลีอย่างที่ผมได้สัญญากับคนดูไว้ครับในเพจไม่ใช่ในเพจในอ่า YouTube เขาถามประมาณว่ากาลีเนี่ยยังใช้เซตนี้ได้ไหมยังใช้อะไรประมาณนี้ได้ไหมซึ่งผมบอกว่ามันก็ยังใช้ได้แต่ถ้าแบบอยากให้แบบมันเป็นปัจจุบันจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ให้ละกันอ่ะอันเราก็ทำคลิปใหม่ให้เขาละกันนะครับเผื่อไปเป็นอ่าววิธีการเล่นหรือว่าได้เป็นแบบแนวทางในการเล่นละกันนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่มาฝากมาคอมเมนต์กันนะครับก็ยังไงก็ลองดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมได้ทำการรวบรวมข้อมูลมาพอสมควรนะครับจาก top serv หรือว่าจากตามกลุ่ม community ต่างๆนะครับว่าตัวกาลีเนี่ยมันเหมาะที่จะใช้เซตไอเทมประมาณไหนวิธีการเล่นประมาณไหนนะครับ rune อะไรประมาณไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่ากาลีเป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่สามารถตีธรรมดาเป็น damage เวทซึ่ง damage เวทจะดีมากๆถึงแม้ damage เวทของเขาจะถูก drop ลงไปเมื่อถูกโจมตีสิ่งปลูกสร้างอย่างเช่นป้อมอะไรเนี่ย damage ก็จะลดเหลือครึ่งเดียวนะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับกาลีเพราะว่า damage เวทมันก็เป็น damage ที่ดีกว่า damage กายภาพอยู่แล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ไอเทมกันเวทในเกมนี้มีไม่กี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกในส่วนของ part ไอเทมอีกทีนะครับผมนะ skill หนึ่งไม่ต้องอะไรเยอะเลยครับ skill หนึ่งก็แค่วางบ่อครับบ่อนี่ก็คือก็ก็แรงพอสมควรนะครับเอาไว้เคลียร์ wave เคลียร์ creep ถ้าทีมไหนมีกาลีนะทีมนั้นจะเป็นทีมที่ดีมากๆเลยหรือว่ากาลีอยู่ทีมเขาจะเป็นตัวที่น่ารำคาญเลยเพราะว่าอะไร skill หนึ่งมันเคลียร์ wave creep ดีมากๆครับมันเอาไว้กันบ้านดีๆมากจะเป็นตัวกาลีที่เป็นอีกอีกตัวนะที่ผมมองว่ามันเป็นตัวที่กันป้อมเลนกลางได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองเล่นกาลีดูนะครับ skill สองไม่มีนะครับสร้างโล่ดูดซับความเสียหายก็ทำให้วิ่งเร็วเฉยไม่มีอะไรนะครับแค่นั้นเอง skill ulti ครับไฮไลท์ของตัวมันเลยครับยิงแบบกระสุนรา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 อะไรแบบนี้ก็จะแรงเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้น skill นี้จะเป็น skill ไฮไลท์ของตัวกาลีนะครับที่เอาไว้ยิงรัวๆรัวๆนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนี่นะครับว่า rune พลังแฝงกับเซตไอเทมของตัวกาลีเนี่ยควรใช้อะไรนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นเราขออนุญาตไปดูในส่วนของการจัดเซตกันเลยนะครับผมไปเรามาอยู่ในส่วนของ part ในการจัดหมวดหมู่ไอเทมกันแล้วนะครับผมนะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าในการจัดเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับเรื่องเมนูหรือว่า interface ต่างๆมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาแค่พอประมาณกันนะครับผมนะอันดับแรกเราจะเริ่มในส่วนของ rune กันก่อนนะครับ rune กาลีนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับที่ผมเซตไว้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Desolate สิบดูดเลือดห้าแล้วก็เดินห้านะครับ speed ห้าแล้วก็ในส่วนของ Strength สิบนะครับผมนะนี่เป็น rune ที่ผมใช้เอาไว้ในกรณีที่ผมเอาไว้ดูดเลือดแต่ผมมองว่าตัวกาลีเนี่ยมันไม่ได้จะเป็นในการใช้ดูดเลือดอะไรมากขนาดนั้นเพราะนั้นผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมใช้ในส่วนของ rune เซต burst damage หรือว่าเซตเขาเรียกว่าเซตพื้นฐานของตัวแบบกาลีแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเซตให้ดูนะครับผมก็จะใช้ในส่วนของเซตแบบนี้นะครับผม Desolate สิบ Spirit สิบแล้วก็ Strength สิบนะครับอย่างที่ได้แนะนำไปในคลิป rune mage นะครับก็จะเป็น rune เซตเดียวกับที่ใช้ทุกประเภทเลยนะครับเป็น rune ที่ใช้ rune นี้ rune เดียวสามารถใช้ได้กับ mage ทุกตัวนะครับย้ำนะครับว่า mage ทุกตัวนะครับ Desolate สิบ Spirit สิบแล้วก็ sustain สิบนะครับซึ่งมีอะไรที่ mage ต้องการทุกอย่างเจาะเวทเดินเร็วตีเร็วนะครับหรือว่าพลังเวทเจาะเวทอะไรต่างๆมากมายดูครบใน rune rune นี้นะครับสำหรับ mage นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Desolate สิบ speed สิบแล้วก็ sustain สิบนะครับผมมาดูในส่วนของพลังแฝงกันก่อนนะครับเราจะไล่จากล่างขึ้นไปบนนะครับผมพลังแฝงกาลีเนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายประเภทมากๆเลยนะครับถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรกดแนะนำสมรภูมิจิ้มอันไหนก็รักอันไหนก็จิ้มมันนั้นเลยดีกว่านะครับผมแนะนำแบบนี้น่าจะง่ายมากกว่านะครับแต่ผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมใช้ในส่วนของเซตที่ผมใช้ละกันเพื่อเป็นการแบบไม่ได้แบบเสียหายอะไรมากนะครับผมจะใช้ในส่วนของเน้นแรงไปเลยนะครับ Holy Thunder คือตุ้มเดียวหายนะครับคือถามว่าอย่างอื่นใช้ได้ไหมโล่ใช้ได้ไหมสำหรับกาลีก็ใช้ได้นะครับไม่เสียหายนะครับใช้โล่เนี่ยไม่เสียหายสำหรับกาลีนะครับดีด้วยซ้ำนะครับสำหรับกาลีนะครับที่แบบตัวมันจะได้แบบมีในการกันซีซีเพราะอย่างที่คนทราบนะครับว่ากาลีเป็นตัวขาตายนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาโล่มาเพื่อ save ชีวิตตัวเองก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าใครอยากได้เซต burst damage ก็ใส่เป็นในส่วนของ Holy Thunder ก็ได้ครับจะค่อนข้างจะโอเคพอสมควรนะครับขออนุญาตเซตเป็นในส่วนของ Holy Thunder นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับถ้าใครอยากแบบในกรณีที่แบบเราอยากกันตายนะครับก็แนะนำให้ห้อยแข็งมาหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่อยากแบบไม่อยากได้แข็งก็เล่นเซต burst damage แบบเต็มเต็มสูบไปเลยก็ได้ครับประมาณนี้ครับก็จะได้ในส่วนของเซต burst damage แบบเต็มสูบแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้แข็งสักนิดหนึ่งอ่ะอ่ะอันผมก็แนะนำเป็นในส่วนของแข็งดีกว่านะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันสามารถ save ในส่วนของชีวิตกาลีได้ดีมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นพลังแฝงแนะนำเป็นเซตนี้นะครับต่อมามาดูในส่วนของ part item นะครับ part item เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแบบบางทีมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับแต่ช่วงเนี้ยผมเริ่มไปลองผิดลองถูกมาหลายอย่างในส่วนของกาลีนะครับทำให้ผมรู้สึกว่ากาลีเนี่ยสิ่งสำคัญของตัวมันเลยก็คือมันเป็นตัวแจกจ่าย damage มันไม่ได้เป็นตัวที่ burst damage ซะทีเดียวนะครับเป็นแค่ตัวจ่าย damage นะครับจ่าย damage แบบทำให้มันมีกระจิกกระจิกกระจิกอะไรแบบนี้คอยเติมส่วนที่ขาดหายของทีมไปนะครับแล้วก็ใช้ ulti แบบต่อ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 ทำให้เพื่อนสามารถไปเติม damage ได้มากขึ้นนะครับเป็นตัวแค่แบบเสริม damage เฉยๆต่อ damage เฉยๆอะไรประมาณนี้ครับให้เพื่อนปิดงานนะครับอย่างในตัวเฉพาะในส่วนของในส่วนของ ulti นะครับเอาไว้ต่อต่อต่อแล้วให้เพื่อนเก็บงานถือว่าเป็นตัวตัวที่ดีมากๆเลยนะครับอ่ะและทีนี้มาดูในส่วนของรองเท้าครับรองเท้าเนี่ย mage ช่วงนี้เนี่ยผมจะเห็นเริ่มได้รับความนิยมในการไม่ออกรองเท้ากันซีซีแล้วจะออกในส่วนของรองเท้าเจาะเวทและก็รองเท้าลด cooldown นะครับซึ่งอันนี้ก็ชั่งน้ำหนักกันเอาเองครับว่าคุณผู้ชมต้องการอะไรนะครับถ้าอยากต้องการให้ skill มาไวก็ออกรองเท้าลด cooldown แต่ถ้าอยากได้เจาะเวทแรงๆก็ในส่วนของรองเท้าเจาะเวทแต่ถ้าอยากกันชีวิตตัวเองหน่อยก็ออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับก็จะบีดีมากกว่านะครับตามด้วยตามด้วยในส่วนของตัดเลือดนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งมีหนึ่งอย่างที่มันดีสำหรับกาลีนะครับผมมองว่ามันมันยังดีมันยังโอเคอยู่นะตัดเลือดเพราะฉะนั้นก็ให้ออกเป็นตัดเลือดก็ยังดีกว่านะครับแล้วก็เซต item ที่เหลือก็จะเรียงตามประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าในโดยส่วนตัวนะครับเซตกาลีก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเล่นเซตประมาณนี้ถือว่าเป็นเซตพื้นฐานของตัวตอดนะครับ จะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามีทั้งเผา มีทั้งตัด heal มีทั้ง damage มีทั้ง save ชีวิตตัวเอง มีทั้งเจาะเกราะ ถือว่าครบครันในส่วนของตัวละครหรือว่าฮีโร่หนึ่งตัวที่เอาไว้ต่อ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 อะไรประมาณนี้นะครับแล้วผมก็ลืมอธิบายไป อยากให้คุณผู้ชมทราบนะครับว่าไอเทมกันเวทมีไม่กี่ชิ้นในเกมนี้หนึ่งนะครับนั่นคือรองเท้ากันทีซีต้านทานเวทแค่ เก้าสิบ เกราะไกอาต้านทานเวทแค่ สองร้อย ทรอยต้านทานเวทแค่ สองร้อย หน่วยนะครับแล้วก็จะได้รับโล่ที่มันต้านทานเวทเสริมก็มาอีกนะครับผมแล้วก็ขวานต้านทานเวทแค่ร้อยเดียวแล้วก็อย่างอื่นคือมันไม่ได้ต้านทานเวทอะไรเลยนะครับซึ่งมันมีแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับที่ทานเวทอ๋อมันมันก็มีแค่ไม่กี่ชิ้นนะคุณผู้ชมอ่ามีอันนี้ด้วยอ่ะอ่ะมีอันนี้ด้วยอ่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึงแต่ว่าของมันทับกันนะครับก็ก็ประมาณนี้นะกันนะครับในส่วนของในส่วนของการแนะนำรูนพลังแฝงก็เซตไอเทมของตัวกาลีนะครับเล่นเป็นเซตประมาณนี้เลยครับทุกอย่างเซตไว้ประมาณนี้นะครับผมโอเคถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปหน้าผมคิดว่าจะเป็นอะไรว่าผมจะทำอะไรต่อฝากไลค์กดแชร์ติดตามครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกบาทไปเจอกันครับผม